กุ้งทอดซอสไข่เค็มใครมา ไม่รู้จัก กุ้งทอดซอสไข่เค็มนะครับ ก็จะเอากุ้งเนี่ย ปอกเปลือก แล้วเราก็เอาห่างไว้ เดี๋ยวจะ คลุกแป้งทอด เสร็จแล้วจะมาเคลือบกับซอสไข่เค็ม ไข่เค็มก็คือไข่แดงเค็ม ที่เป็น ไข่เค็มอะ ไข่เค็มอะที่มันมีไข่ขาวอะไข่ต้มอะนั่นแหละ แล้วเราก็เอาไข่ขาวทิ้งไป เหลือแต่ไข่แดง ไข่แดงก็ มีความหอมมันแต่ไม่เค็ม เค็มน้อย กุ้งนี่เราก็จะ ใส่เกลือนะครับ เกลือ โรยเกลือ ก็ให้เขามีความเค็มในตัวตรงนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็พริกไทย นี่ คลุกเคล้าขยำ นี่นะครับ ก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แบบนี้เลย คลุกเคล้าขยำเสร็จแล้วก็จะใส่แป้งทอดกรอบ คลุกอีกทีหนึ่ง นี่ใส่เยอะแล้วก็ คลุกบางๆคลุกเบาๆ แบบนี้ แป้งเนี่ยใส่เยอะ แต่เวลาคลุกก็คลุกเบาๆ บางๆ ทอดกุ้งด้วยไฟแรง นี่น้ำมันร้อนควันขึ้นแบบนี้เลย เนี่ยแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะใส่กุ้งลงไป ทีละตัว นี่นะครับ ใส่ลงไปปุ๊บแล้วเขาก็จะ ม้วนเลยนะครับ เนี่ย ม้วนงอไปเลย ไม่ได้เน้นให้กุ้งกรอบนะครับ เพราะว่าทอดไฟแรงเนี่ยบางทีแป้งเขายังไม่ทันกรอบหรอก เพราะว่า เราต้องการแค่สีสัน ให้ เขาอะ มาเคลือบ กุ้งนี่เราก็จะทอด ไม่ได้เอากรอบนะครับ นี่นะครับ พอเปลี่ยนสี แบบนี้นะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ เอากรอบไม่ดีนะครับ ถ้าเกิดกรอบนี่คือเดี๋ยวกุ้งจะสุกเกิน นี่พอเคลือบแบบนี้ ต่อไปก็จะมาทำน้ำซอสไข่เค็มนะครับ ขั้นตอนแรก ชิมกุ้งก่อน กุ้งก็คลุกเกลือแล้ว ในตัวกุ้งนี่ก็มีความเค็มอยู่แล้วนะครับ ซอสไข่เค็มก็ไม่ต้องปรุงเยอะนะครับ ก็จะใส่น้ำพริกเผา นี่ลงไป แล้วก็มีน้ำตาล เท่านี้แหละครับ บี้รวมกัน นี่ บี้รวมกัน เติมน้ำนิดหน่อย แบบนี้ ก็จะบี้ให้ละลาย พอหยาบๆตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วนะครับ กระเทียมสับ หอมใหญ่สับ ก็จะผัดให้เขาแบบว่าสุกใสนะครับ หอมใหญ่ก็จะมีความหอมหวาน ผัดไปเรื่อยๆ นี่นะครับก็ตอนนี้เขาก็ สุกใสแล้ว เราจะใส่น้ำซอสลงไป ซอสนี่พอ เดือดๆนะครับ เนี่ยแหละใส่ไปเขาเดือดแล้ว ใส่กุ้งลงไปเคลือบได้เลย ตรงนี้เราก็พอเลยนะครับปิดไฟได้เลย ปิดไฟแล้วเสร็จแล้วเราก็จะ คนเคลือบ แบบนี้ ตรงนี้ก็ ใส่หอมแดงได้เลย ต้นหอมปะโท นี่ เสร็จแล้วก็จะใส่จาน กุ้งทอดซอสไข่เค็มพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับง่ายๆแบบนี้เลย กุ้งทอดซอสไข่เค็มขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ วันนี้ก็ อยู่คนเดียวเหงาๆนะครับไม่มีสมาชิกอ๋อไม่เหงาดิโอ้ทีมงานเพียบเลยนะครับนี่ครับลูกน้อง นี่ครับลูกน้องกินอะไรไม่รู้ มา ไปครับ ก็คือเราทอดมาแล้วเนี่ย เปลือกตรงหางนี่ก็มีความกรอบแล้วก็ กินได้เลย มันจากไข่ แดง แล้วก็ เผ็ดนิดๆจากน้ำพริกเผา เรื่องเค็มไม่ต้องกลัวเพราะว่าเรา คลุกเกลือมาตอนทอดกุ้งแล้ว ใส่ หอมใหญ่กับกระเทียมด้วยก็จะ เพิ่มความหอม อร่อยมาก